สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกท่านนั้นไปชมรับชมเกี่ยวกับเขื่อนพวงของบ้านเรานะครับ ก็ ผมนั้นก็กล้องจะสั่นๆนะครับเนื่องจากผมขี่รถถือมือเดียวครับไม่มีเพื่อนถือครับใช่ครับคือเพื่อนนั่งขี่ไปก่อนแล้วผมลืมบอกให้มานั่งด้วยก็เลยต้องแบบขี่คนเดียวถือกล้องไปก็เลยเกิดการสั่นนิดหน่อยไม่สั่นนิดหน่อยแล้วสั่นมากเลยแหละ เนี่ยเราก็มาถึงปากพวงแล้วนะฮะนี่คือทางเข้าของวัดพวง แล้วนะเราก็ขี่ตรงไปครับผมก็จำไม่ได้ว่าระยะทางเท่าไหร่ก็ขี่ไปเรื่อยๆฮะ
รู้สึกดี
ซึ่งทางวัดพวงนั้นน่ะซึ่งมันโค้งเยอะมากเลยครับ
ไม่ได้มีอะไรที่
ก็อาจจะเห็นเส้นทางโค้งเยอะหน่อยนะเห็นไหมข้างหน้าก็มีโค้งนะฮะโค้งเยอะมากบางทีก็ต้องแบบ เทโค้งนิดนึงฮะถ้าเกิดแบบอยากเล่นนะฮะแต่นี่ผมถือโทรศัพท์ไงผมเลยเทไม่ได้
เปรียบเหมือนดวงดาว
เนี่ยฮะก็ใช้เวลานานนะฮะการขี่ไปก็ประมาณเกือบ10นาทีกว่าครับในการขี่ไป
มาเจอทุกที
ก็ตามทางก็จะมีสวนของชาวบ้านแล้วก็ตามบ้านของชาวบ้านเขาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสวนซะมากกว่านะฮะ
หัวใจก็ยิ่งสั่นๆ
นี่ฮะตอนนี้เราก็ ถึงที่หมายแล้วนะฮะซึ่ง ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงผู้ผิดตอนนี้ก็ถึงนี่ครับสวนมะขามนะฮะ ป่ามะขามครับป่ามะขามพูดผิดครับพูดผิด
อะไรกลับกลาย
แหม
ใจไว้
ครับเราก็ใกล้ถึงวัดพวงเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้เราถึง วัดพวงเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปเราก็จะต้องขี่ตรงไปเรื่อยๆฮะเพื่อไปถึงเขื่อน ตอนนี้เราวัดพวงนะฮะนี่คือโรงเรียนของประถมนะฮะ ผมไม่เคยเรียนครับผมเรียนโรงเรียนหนึ่ง
นานๆไปก็ดูจะ
อันนี้ผมก็ขี่ผ่านโรงเรียนวัดพวงนะฮะ
ชัดเจน
ซึ่งตอนผมขี่ไปผมบอกเลยว่ามันจะเกิดเรื่องลุ้นแน่นอนคือ ผมไปตั้งแต่บ่าย 1และได้กลับบ่าย 3เดี๋ยวได้รู้คืออะไรก็ไปดูเลยนะฮะเนี่ยครับอันนี้ก็ถึงเขื่อนแล้วนะฮะ เราต้องขี่ไปเพื่อจะต้องขี่รถขึ้นเขื่อนนะฮะซึ่งการขี่รถขึ้นเขื่อนนั้น ไม่ยากครับก็แค่ขอให้รถคุณมีแรงผลักก็พอครับ
ที่
นี่ครับวันนี้เพื่อนก็ขึ้นเพื่อนก็สลับรถมาขึ้นรถผมนะฮะเพื่อ เพื่อนนั้นจะได้อีกคันหน้ามันน่าผมไม่แน่ใจทำไมแต่รถผมน่าจะแรงเยอะกว่า ผมก็บิดขึ้นไปเลยฮะนี่ครับจริงๆเกือบบิดรถไม่ขึ้นนะฮะขนาดใส่เกียร์2ขึ้นนะครับเนี่ย
ก็ยิ่งสั่น
นะครับขึ้นก็ขึ้นไปถึงเรียบร้อยนะฮะผมตัดไปเลย นี่ก็คือบรรยากาศบนเขื่อนนะฮะวันนี้ช่วงนี้ฝนตกครับเขื่อนมันเลยน้ำเยอะขึ้นเยอะกว่าเดิม
ไม่ได้เธอ
นะครับเห็นไหมตอนปกติน้ำยังไม่สูงขนาดนี้แต่นี่คือฝนตกหนักมากครับเลย น้ำเลยขึ้นเยอะ
ใจไว้ไหม
ข้างล่างก็จะดูเหมือนไม่สูงนะฮะแต่ว่า
ไปเลยดีไหม
เดินลงไปก็คือสูงครับ
ตัวเองไม่ได้
นะครับเราถึงเส้นสุดแล้วนะฮะนี่เราก็พาเดินชมบรรยากาศของสุดทางนะฮะจริงๆยังมีไปได้ต่อครับแต่ว่าผมขี้เกียจไปทุกคนเห็นได้ไหมครับ เห็นแล้วละอองเห็นไหมครับเห็นไหมครับตอนแรกผมก็คิดว่าปลานะเห็นนะครับมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ปลาครับ ดูดีๆฮะมันไม่ใช่ปลามันคือ ตอนแรกผมถ่ายตรงนั้นนะฮะตอนแรกผมเดินไปแล้วผมโคตรเสียวเลย <laughs> ตอนเดินไปไม่กลัวฮะแต่พอขากลับที่กลัว
เปรียบเหมือน
แล้วเดี๋ยวคนจะได้เห็นสิ่งที่ผมอยากให้คนลุ้นมากเลยครับมันคืออะไรท้องฟ้ามืดขนาดนี้
ก็วนมาเจอทุกที
นี่แหละครับ ไล่มาเป็นทางเลยฮะจังหวะนี้
เพลอเท่าไรยังผูกพัน
ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าทำไมกลับถึงกลับบ้านบ่าย 3กันฮะ
ก็ยัง
พอผมรู้ว่าฝนจะตกนะครับผมก็เลยลงไปใต้สะพานครับใช่ครับมันมีใต้สะพานอยู่ครับ คือก็นั่งรอนะฮะ2 ชั่วโมงฮะกว่าฝนจะหยุด ฝนมันไม่หยุดฮะจริงฝนมันแค่จางเฉยๆครับผมก็ตั้งนั่งรอไปเรื่อยๆฮะ
รู้ไปเลย
ยืนรอกันโหเสื้อกันหนาวไม่ได้ใส่ฮะอันนี้เพื่อนๆของผมฮะคือ มากัน5 คนฮะก็ต้องรอฝนไปเรื่อยๆจบคลิปแค่นี้เถอะครับกว่าจะจบ